สวัสดีครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็มาเล่นกีฬา มาออกกำลังกายคนเดียวบนหน้าลานนะครับ ทุกคน มาเดาะบอลเล่นนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ สภาพความเป็นอยู่นะครับ ของแรงงานต่างชาตินะครับ ในเกาหลีใต้แรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ในเกาหลีใต้ว่ามีสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าห้องน้ำห้องครัวห้องนอนเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ หักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ก็ ไปไปดูกันนะครับ นะครับทุกคนอันดับแรกเราก็ไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ทุกคน ห้องน้ำก็ห้องน้ำอันนี้คือชั้นสองเนาะ อันนี้ก็คือชั้นสองส่วนห้องนอนก็ไปชั้นล่างนะครับ ห้องน้ำก็ เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ทุกคน มีที่กินน้ำ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำสามห้อง แล้วก็มีโถ ปัสสาวะนะครับ ห้องน้ำสภาพก็ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือห้องส้วม นะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำชายนะเพราะว่าโรงงานเนี่ยมีแต่ผู้ชายนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเป็นของออฟฟิศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ห้องนอนกันบ้างนะครับ ทุกคน ห้องนอนแล้วก็ ห้องนอนแล้วก็ ห้อง อาบน้ำต่างๆกันบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ ก็คือชั้นวางรองเท้าต่างๆนะครับ ทุกคน ชั้นวางรองเท้าต่างๆ มีชั้นวางรองเท้าต่างๆ แล้วก็มี แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นสองตัว อันนี้คือเป็นของอีก ห้องครัวอีกห้องหนึ่งนะ นะครับ มีตู้เย็นสองตัว มีตู้ตู้เย็นสองตัวแล้วก็ อันนี้ก็คือห้องนอนนะครับทุกคน ห้องนอนอ่ามืดๆหน่อยเพราะว่าต้องเดินเข้าไปก่อนไฟถึงจะขึ้นนะครับ ห้องนอนก็จะมืดๆหน่อย ผมนอนห้องสุดท้ายเลยนะครับทุกคน เนี่ย ผมนอนห้องนี้นะครับ ดูห้องนอนจะมีแปดห้องนะครับ ทุกคน แล้วก็ อ่ะไปเปิดไฟก่อน อันนี้คือห้องนอนของผมนะครับ ทุกคนดูรกมาก นะครับ ห้องนอนประมาณนี้ แคบๆนะครับ แคบๆประมาณนี้ เป็นเตียงสองชั้นนะครับ นอนคนเดียวนะครับ เนาะประมาณนี้เนาะ นะครับรกๆ นอนคนคนเดียวก็ ก็ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอ่ามันมีห้องหนึ่งที่นอนสองคนนะครับ เพราะว่าห้องมีเจ็ดห้องแล้วก็มีแรงงานทั้งหมดแปดคนเนาะ มี มีอ่า มีพม่าสองคนนะครับ แล้วก็มีชาวเวียดนามสี่คนนะครับ แล้วก็เอามีชาวเวียดนามห้าคนนะครับ แล้วก็มีผมคนไทยหนึ่งคนนะครับ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวดูห้องอาบน้ำนะครับ ทุกคนห้องอาบน้ำคือห้องนี้นะครับ นี่คือห้องอาบน้ำนะครับ มีฝักบัวอาบน้ำอยู่สองฝักนะครับ เป็นห้องน้ำรวมนะครับทุกคน แล้วก็มีเครื่องซักผ้าอยู่สองเครื่องนะครับ เป็นเครื่องซักอัตโนมัตินะครับ มีเครื่องซักผ้าสองเครื่อง แล้วก็อ่าแล้วก็ห้องนี้คือห้องปรับอ่าครับห้องนี้คือห้องปรับพื้นอุ่นนะครับ ทุกคนนะครับ ปรับพื้นอุ่น ก็คือมันจะมีแต่ละตัวแต่ละห้องอยู่ในนี้นะครับ ถ้าใครจะเอาพื้นอุ่นก็มาปรับในนี้นะครับสำหรับห้องนอนนะครับ ทุกคนอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ตรงตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องครัวของอ่าชาวเวียดนามนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นห้องครัวของชาวเวียดนาม ส่วนอ่าห้องครัวทางนี้ ออกมาข้างนอกนี่ออกมาข้างนอกนี่นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงตรงหน้าห้องเมื่อกี้คือเป็นห้องครัวของชาวเวียดนามนะครับ แล้วก็ห้องครัวนี้ก็จะเป็นของอ่าของผมแล้วก็ของพม่าอีกหนึ่งคนนะครับ มีแค่สองคนนะห้องครัวนี้ใช้แค่สองคน มีพม่าหนึ่งคนแล้วก็ผมสองคนนะครับ ส่วนห้องครัวทางโน้นคือใช้อยู่หกคนนะครับ ทุกคน เพราะว่าเขาไม่อยากมาทางนี้ เพราะว่าทางนี้เนี่ยมันไม่มีพื้นอุ่นนะครับ แล้วก็จะหนาวๆหน่อย ส่วนทางโน้นเนี่ยมีพื้นอุ่นห้องครัวก็สภาพประมาณนี้ทุกคน ดูน้ำน้ำไหลตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นเตาโอ้ยแล้วก็เป็นเตาไฟฟ้านะครับเป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็มีหม้อหุงข้าว แล้วก็มีตัวอะไรนะ ตัวเตาเตาผิงไฟนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นไม่มีอะไรใส่เลยนะครับดูมีหมูนิดนึง แล้วก็มีผักต่างๆนะครับ มีเหล้าเหล้านี้เป็นของพม่านะครับ อีกหนึ่งคน ประมาณนี้ นี้นะครับทุกคน แล้วก็พอออกมาข้างนอกนี้ ก็อันนี้จะเป็นลานตากผ้า ตากผ้าด้วยแล้วก็ แล้วก็ออกมาตรงนี้ แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าลานนะครับ แล้วก็ ตรงตรงห้องน้ำเมื่อกี้เนี่ย ตรงเมื่อกี้ห้องน้ำขึ้นไปชั้นบนก็จะเป็นอ่า ชั้นด่านฟ้านะครับสำหรับตากผ้าต่างๆนะครับ ตากผ้าห่มต่างๆ ถ้าใครจะตากก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือโรงงานที่ผมอาศัยอยู่ทุกคนแล้วก็ไปดูสภาพความเป็นอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนก็ถือว่าดีอยู่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่าถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่า ห้องก็อยู่แค่คนเดียวอย่างนี้เนาะ ห้องก็อยู่แค่คนเดียว แล้วก็ ถือว่าส่วนตัวอยู่นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำห้องครัวอะไรก็ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เกินไปนะครับ แต่ว่าเป็นถึงจะเป็นรวมแต่ว่าพนักงานก็ไม่ได้เยอะเกินไปอย่างนี้เนาะก็ได้อยู่นะครับ สำหรับ สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกคนสำหรับค่าใช้จ่ายก็ เขาจะหักอยู่ที่เดือนละ ห้าหมื่นห้าพัน วอนนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่อยู่หอในนะครับ เดือนละ ห้าหมื่นห้าพัน วอนก็จะตกอยู่ที่ประมาณ พันหกพันเจ็ดประมาณนี้มั้ง ไม่แน่ใจประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ถูกมากเลยค่าน้ำค่าไฟก็คือใช้เต็มที่นะครับ แล้วก็ค่ารวมค่าห้องด้วยแค่ หนึ่งพัน กว่าบาทนี่ถือว่าถูกมากเลยนะ ถือว่าเขาช่วยเรามากๆเลยนะครับ ทุกคน เอ่อ ก็ สำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้สวัสดีครับ